สวัสดีครับ view photo magazine นะครับวันนี้เรามาไกลถึงบ้านขุนกลางจอมทองกลางหุบเขาของดอยอินทนนท์นะครับเพื่อจะมาพิสูจน์นะครับความเร็วของรถโบราณนะครับระหว่างทีมไทยและญี่ปุ่นนะครับ พิสูจน์ความเร็ว การวิ่งลงภูเขานะครับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะเป็นยังไง ห้ามพลาดนะครับ จุดยากอันนึงนะครับของการถ่ายในทริปนี้นะครับคือความเร็วของรถที่วิ่งลงมาโดยไม่มี เบรกนะครับ รถโบราณจะเป็นรถไม้ นะครับไม่มีเครื่องยนต์นะครับใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับไหลลาดลงมาบนผิวถนนนะครับ ตรงนี้ เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เมื่อสมัยก่อนผมยังเป็นเด็กๆเป็นหนุ่มอยู่นะผมเป็นคนริเริ่มในการตอนนั้นยังไม่มีล้อใหญ่ตอนนี้นะเป็นรถเล็กๆที่เราแข่งแข่งแข่งกันลองดอยอะไรประมาณนั้นนะคือเป็นเล่นๆของเด็กๆแต่ช่วงระยะหลังนี้เขาก็เราก็เอามาใช้บรรทุกของ
ค่ะ
อ่าเอาบรรทุกของแล้วต่อมาเราก็มีการท่องเที่ยวเข้ามาเราก็มาเอาเอาขี่ดูให้นักท่องเที่ยวดูแล้วก็มีทาง นักข่าวก็ไหลไหลภาคเขาก็มาอ่าเขาก็มา ทำข่าวแล้วก็เขาปล่อยข่าวแล้วก็ทางญี่ปุ่นเขาได้ยินเขาบอกว่าเขาอยากจะมาท้าจริงมาเป็นอย่างนี้ก็คือณปัจจุบันก็มีการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของญี่ปุ่นฮะ
บอกแล้วไงว่าผมห้าสิบห้าสิบครับผม ผมจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันโกงๆมา ล้อมันไม่ใช่ปี๊บครับผม
เสียใจไหม
ไม่เคยเสียใจครับขอให้ปีหน้ามีต่อยครับ แล้วก็เราจะได้แข่งกันทุกปีเราคือ Amazing Thailand เราไม่เคยสนใจอย่างอื่นนะครับนั่นเป็นเพียงแค่เบื้องหลังแต่เบื้องจริงแล้วความรู้สึกลึกๆก็คือว่าอยากให้ คริสเตียนหรือว่าพวกที่แข่งสุดหนึ่งรถที่เร็วๆในโลกนี้มารู้จักกัน สามล้อไตเติ้ลของพ่อหลวงบ้านเราพ่อหลวงวิโรจน์พ่อหลวงไตรวินี่นะครับผมอยากให้มารู้จัก
เขาเขาแข่งกันเองครับ เขาแข่งกันเองแล้วชนกันเองครับผมไปครับ
อ๋อ คือผมไม่ได้แข่ง
ไม่
เหรอคะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นผู้ชนะ แล้วแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
หนาวนี้นะครับปีนี้ครับเส้นทางนี้ครับเป็นเส้นทางถนนคนเดินนะฮะที่หนึ่งที่ผมทำนะแล้วก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์ในแถวแถวนี้แล้วก็จะทำให้เส้นเส้นทางที่ระหว่างเราอยู่หน้าโรงเรียนนี่เป็นภูมิทัศน์แล้วก็ที่สวยงามแล้วก็ เป็นถนนคนเดินในกลางคืนนะฮะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ทุกทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็ตลอดเทศกาลนะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะมาชมรถไม้โบราณที่เราแข่งอยู่ที่สองที่สามก็คือมีน้ำตกสิริภูมิแล้วก็หลายต่อหลายหลายสายที่อยู่ที่นี่เพราะว่าน้ำตกที่นี่เยอะแล้วก็อินดอยอินทนนท์แล้วก็พระมหาธาตุเจดีย์เกี่ยวแม่ปานอะไรนะอ่าแล้วก็เดินป่าอันนี้ก็เยอะแยะไปหมดนะนะครับ
นิชา เจาวัฒนาเนชั่นวีครายงาน